ว่ายน้ำเลยดิ
ฮะ
ว่ายน้ำเลยดิ
เอางั้นเลยเหรอ
ว่ายไปเสาไฟนั่นน่ะ
ได้
แล้วก็ว่ายกลับ
ที่กัดดูทราย
โหเมฆฝนตั้งเขาไม่แล้วครับ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ดูเมฆฝนครับ
อ่ะอ่ะ
เมฆฝนเปียกแล้วล่ะ
เอาเป็นฉากๆหน่อยนะ เอาแบบธรรมชาติอ่ะ เปียกๆเลย
เดี๋ยวก็คันไปเยอะ
นะ
มีหอยคันหรือเปล่าก็ไม่รู้
แบบเล่น
เอา เนี่ยตัวบ้ากันแล้ว
อุ้ย